ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่มึงต้อง
รับเยอะๆกูจะได้มากู้เงินมึงมั้ง
ทำไมล่ะพ่อเป็นมะเร็งเหรอ
ยังไม่มีใครมายิง
อ่ะ พ่อเขาไม่ได้เป็นมะเร็ง
อืม
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นตัณหากลับ
ว้าย
เห็นลูกหลังไอ้เจ้าชู้ประตูดิน เออหนาวอะเอามาห่มมั่งสิ
เอ้ย นี่มึงรู้ป่ะมึงตายไม่ได้นะเพื่อน
มึงจะตายนะ
แกปล่อยฉันตายเถอะชีวิตฉันมันไม่มีความหมาย
ไม่ได้ไม่ได้
นี่พระองค์
ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าฉันไม่มีอาทิตยาอยู่เคียงข้าง
สลินยอมึงฟังกูให้ดีนะถ้าเกิดมึงตายไปนะมึงจะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะมาดีใจนะรู้ไหม
ใจเย็นกับมึงฟังก่อน ใช่
แกปล่อยฉันตายเถอะ
ไม่ต้องหรอก
ฉันไม่มีอาทิตยาแล้ว
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครนี่
แขนซ้ายขวาฉันก็ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่ อยู่นี่นะจ๊ะเอ๋ไหนไหนอยู่อีซอกไหนเนี่ย แน่เออ ไหนลองชูสองนิ้ว นั่น เออว่ะ กูก็โง่
ทำไมอ่ะ แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เนี่ย ถ้าเกิดมึงตายไปสักคนนึงไม่มีใครตลกแล้วนะเนี่ย
ฉันชีวิตฉันมันไม่มีความหมาย
มึงฟังกู เจ้าเขาบอกกับกูว่า
ฉันจะทนได้ยังไงที่เห็นเมียฉันไปเป็นเมียของเจ้าที่เราเทิดทูนไว้เหนือหัวละเพื่อน
เจ้าเขาบอกกูว่าถ้าเกิดมึงฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้มึงเนี่ยไปขึ้นเฝ้าเขาเขาจะคืนอาทิตยาให้กับมึง
เป็นความจริงเหรอ อาทิตยาที่มาแล้วอาทิตยาพระพิมพ์ยี
บินไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว พระองค์ท่านเดมีเขาไม่ได้สั่งไว้อย่างนั้นนี่
อ๋อบอกมึงจะ
นะพี่ยะค่ะจะมารับอาทิตยากลับไปอยู่กับกระหม่อมฉันนะพี่ยะค่ะ
เข้าใจผิดแล้ว ที่บอกให้เข้าเฝ้าเราเป็นคนพูดเอง เรายอมรับ แต่ที่จะคืน อาทิตยาให้ เราไม่ได้พูด และก็จะไม่คืนให้เจ้าด้วย เพราะว่าอาทิตยา เขาก็จะเป็นพระมเหสีของเราในอนาคต แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาแล้ว มีสิ่งของสำคัญ สำคัญกว่าอาทิตยาด้วยซ้ำไป สิ่งของสิ่งนั้น เปรียบเสมือนตัวแทนเราเดมังยี แหวนวงนี้ คือแหวนต้นตระกูล ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราแล้ว
เรียก
นี่
แหวนต้นตระกูล
แหวน
แหวนต้นตระกูลปู่ย่าตายาย
เขาเรียก เออเขา
อ่ะพูดง่ายๆคือแหวนคุณพ่อคุณแม่เจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แหวนคุณพ่อคุณแม่
แหวนต้นตระกูล
แกคนบ้านนอกเขาพูดอย่างนี้
แหวน
จะมาใช้ราชาศัพท์ให้เปลืองทำไมคนกันเอง
แหวนมรดก
เออ
มันโลกเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่
ฟังให้ดีนะ เจ้าเป็นผู้โชคดีที่สุด เราจะขอมอบแหวนวงนี้ ให้กับเจ้าเก็บเอาไว้ แล้วจำไว้ด้วย ยามเห็นหน้าต้องเห็นแหวน ถ้ายามใดไม่เห็นแหวนวงนี้ อยู่ในนิ้วของเจ้า วันนั้น เราจะตัดหัวเจ้าซะรับไป รับไป โชคดี
เชิญเสด็จ
ต้องนั่งสลดหมดอะไร เหมือนคนที่ไร้อารมณ์ ไม่ยอมหักลม ความรัก เจ้าทำผิดหลัก ต้องรอ เลิกแล้วเคารพ จบร้าง หมายค่า ไม่ดังรีรอ
เฮ้ย
เด็กเมื่อกี้
เฮ้ย
หลบไปเพื่อน
โอ้ย ไปไหนอีกอะ
จะไปข้ามเด็กเมื่อกี้แกไม่เห็นหรือไง พระองค์ทำกับฉันพระองค์เหยียบย่ำน้ำใจฉันเกินไป แย่งอธิตยาไปแล้ว แล้วยังจะให้ฉันเก็บธำรงองค์นี้ไว้อีกมันหมายความว่ายังไงพระองค์ท่านต้องการอะไรกันแน่
ฟังกูให้ดีนะองค์เดมังยีเนี่ยไม่ใช่คนไม่มีเหตุผล กูขอเวลาอีกเจ็ดวันถ้าเกิดองค์เดมังยียังไม่คืนอนิตยาให้กับมึงกูนี่แหละจะช่วยมึงฆ่าองค์เดมังยีเอง
อย่าพูดแล้วนะเพื่อน
เอ้ย
ไปไปไปก่อนใจเย็นก่อนเพื่อนไป
ไป เร็วเข้า
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เรื่องด้วย เรามีภารกิจหน้าที่ ที่ต้องเดินทางไปเยือนอังวะและแผ่นดินตองอู เราไม่อยู่ จะขอสั่งห้ามทุกคน โดยเฉพาะ เหล่าทหาร ห้ามเข้าใกล้ตะละแม่กันซี และว่าที่พระมเหสี อาทิตยาเป็นเด็ดขาด
พระเจ้าค่ะ
ห้ามถูกเนื้อต้องตัว และตำหนักส่วนพระองค์ ก็ห้ามไปข้องเกี่ยว หากใครขัดคำสั่ง เราจับได้ โทษมันคือประหารชีวิต
ขอบคุณครับ
เอาละ อาทิตยา
เพคะ
เราจะรีบไปรีบกลับ อยู่ที่นี่ ดูแลตัวเองให้ดีด้วย
ครับ
ส่วนกันซี
เพคะพระองค์ท่าน
จะเสด็จไปกระเด้าตองอูและอังวะ
เฮ้ย
ไปกลับไปกลับด้วย
กับ กับกระเด้าเนี่ย
มึงก็เว้นวรรคให้มันห่างๆหน่อยก็ได้
ไปกับเด้า